ข้าวใกล้สุกแล้วนะคะ ที่ต้องตัดไปก็เพราะเวลาไม่พอหรือเปล่า หรือเปล่า มีเวลาจำกัดแค่4 นาทีนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเตรียมทำกัน ไปเตรียมของกัน เราจะเตรียมนี่นะคะ ปีกกระหัง <laughs> เราจะเตรียมปีกกระหัง เราต้องเอาปีกกระหัง ไปชุบน้ำแบบนี้แล้วก็ถูไปจ้าถู ถูให้ทั่วเพราะว่าข้าวมันจะติดนะคะ วาง ต่อไปก็ไม้พาย ไม้คน ไม้พาย ก็ล้างไว้ โอเคเราก็เตรียมของข้าว เสร็จแล้วเราเตรียมของเจ้าที่ค่ะ นี่นะ ไปเข้าเก่าเจ้าที่แล้วก็ เนี่ย เอาออกมา เพราะว่าเราจะทำข้าวใหม่ใช่ไหม แล้วก็ถือกล้องดีๆหน่อยสิ หมายถึงมือ นี่ แล้วก็เอาไปทิ้ง ชุ่ม พอเสร็จแล้วแล้วก็ เสร็จแล้วแล้วก็อันนี้น้ำเจ้าที่เอาไปล้าง เราจะปลดข้าวแล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนดู ไม่ล้มใช่ไหม โอเค ไอ้ผ้ามีอย่างเดียวก็มีเราผ้า ดูซิข้าวได้หรือยัง ได้แล้ว ยกเลยจ้า อ้อติด โอเค เสร็จแล้วเราก็เอา เสร็จแล้วเราเอาหม้อแกงตั้งจ้ะ เสร็จแล้วเราไปดูในนั่นกัน เราจะตัดต่อไป3ตอนนะคะ ถ้าอยากดูแบบนี้ก็ไปติดตามและคราวหน้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยนะ แต่ถ้ามันปิดคอมเมนต์อยู่ก็คลิปอื่นค่ะ โอ๊ย สุดท้ายข้าวก็ติด ถ้ามันมา2อันได้ยังไงฮัลโหล ใช่ไหมตอนแรกใส่ไปอันเดียวอะ มา2อันได้ไง เสร็จแล้วแต่ก่อนอื่นใช่ไหม ถ้ามันจะมีข้าวเย็นอยู่เราต้องแบ่งข้าวเย็นคนอื่นไม่รู้จักหรอกแต่คนเมืองรู้จักโอเค ก็เหมือนข้าวที่ค้างคืนไปแล้วอะต้องแบ่งให้เจ้าที่ก่อนถ้ามีข้าวเย็น ร้อนมากๆแล้วก็ โอเครังสีอำมหิต ก็ให้มันสะเด็ด แล้วก็ล้างไว้ไม่ได้อันนี้ก็ปล่อยให้ความร้อนขึ้นก่อนนะทุกคน เสร็จแล้วนี่แล้วก็จะเข้าเจ้าที่ แล้วก็จะมีน้ำอันนี้น้ำเฉพาะของเจ้าที่นะ โอ้ยเปิด